อากาศหนาวหนาวค่ะ เข้าไปในบ้านก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ตอนนี้เวลาทุ่ม 35 นาทีค่ะ แล้วก็อากาศข้างนอกก็ 4 องศาค่ะ มื้อนี้หนาวหนาว เป็นคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ อากาศในประเทศสวีเดนนี่แปรปรวนนะคะ ในช่วงเดือนเมษา เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็หิมะนะคะ มื้อนี้ข้อยสิมาเล่าเรื่องหมู่บ้านที่ข้อยอยู่อาศัยนี่ให้ทุกคนฟังนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่แปลกประหลาดมากค่ะทุกคน เป็นหยังวะติ ตั้งแต่ข่อยมาอยู่นี่ 5 ปีกว่า คนที่เสียชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้ป่วยด้วยโรคมะเร็งทั้งหมดเลยค่ะ ข้างบ้านข่อยที่ข่อยไปจัดสวน ไปปลูกดอกไม้ ไปเสียหญ้าให้เพิ่นตอนที่ข่อยมาอยู่ใหม่ๆ เมียเพิ่นก็ตายด้วยโรคมะเร็งมดลูกนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ ได้เมียคนฟิลิปปินส์ สามีก็ตายด้วยโรคมะเร็งปอดนะคะ เพิ่นสูบยาหลาย เพิ่นก็เลยเป็นโรคปอด แฟนข่อยเว้าให้ฟังนะคะ แล้วเพื่อนบ้านข่อยนี่คือกันค่ะ พ่อลาวก็ตายด้วยมะเร็งในเม็ดเลือด ลูกน่ะก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมอตรวจพ้อก่อนก็เลยอยู่ในระหว่างการรักษา หมอน่ะก็ห้ามว่าบ่ให้ลาวกินเนื้อกับน้ำตาลนะคะ หมอว่าเนื้อสัตว์กับน้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของมะเร็ง เฮ็ดให้มะเร็งเติบโตไวว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วตอนนี้นะลาวก็อยู่ในระหว่างการรักษา แต่ว่าอาการลาวน่ะก็ดีขึ้น อาทิตย์หน้าก็สิไปตรวจอีกนะคะ ว่ามะเร็งน่ะยังคงเหลืออยู่บ่ เพิ่นก็ดีดีนะคะ เพื่อนบ้านข่อย เวลาที่พ่อใหญ่บ่อยู่ไปเยี่ยมลูกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ ข่อยก็ให้เพิ่นนี่ล่ะ ไปรับไปส่งที่ทำงาน เติมน้ำมันให้เพิ่น แล้วก็ซื้อแนวกินให้เพิ่นนะคะ เพิ่นเป็นคนดีนะคะ เป็นเพื่อนบ้านที่ใจดีอาศัยได้นะคะ ลาวน่ะเป็นคนร่างใหญ่ มีหลายโรค เป็นโรคหัวใจพร้อม เป็นโรคไตพร้อมนะคะ คนผู้ใหญ่แต่ว่าโรคหลาย แล้วตอนนี้ก็เมียเก่าของพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมข่อยนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นมะเร็งกระดูกสันหลังค่ะพี่น้อง แต่เหลือโตนเหลือโตน ตอนนี้นะหมอบอกว่าอาจจะอยู่ได้บ่นาน เพราะว่าบ่กินข้าวแล้ว นอนอยู่โรงพยาบาลนะคะตอนนี้ ตอนแรกนะเพิ่นเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ พอตัดนมออกแล้วก็หายดีมาตลอดตลอด แล้วผัดตอนนี้ผัดมาเป็นมะเร็งกระดูกไขสันหลังว่าซั่นค่ะพี่น้อง ปีกายนี่นะเพิ่นมาสั่งซื้อบลูเบอร์รี่นำข่อย แต่ว่าข่อยน่ะบ่เอาเงินนำเพิ่นดอก ข่อยก็เลยเอาให้เพิ่นฟรีนะคะ ข่อยก็เหลือโตนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็เฒ่าแล้ว เพิ่นก็เกิดพร้อมกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าข่อยกับเพิ่นก็บ่เคยคุยกันดอก เพิ่นน่ะโทรมาสั่งนำแฟนข่อย แต่ว่าข่อยก็บอกว่าข่อยบ่เอาเงินนำ ข่อยก็เลยให้พ่อใหญ่เอาไปให้เพิ่นนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของครอบครัวพ่อใหญ่ก็พากันเศร้านะคะ เพราะว่าหมอบอกให้เตรียมใจไว้ ลูกหลานลาวน่ะก็ส่งข้อความโทรมาหาพ่อใหญ่ฝรั่ง ก็เว้ามีแต่คนน่ะไห้นั่นล่ะค่ะ เสียใจ แต่พ่อใหญ่ก็เป็นโรคมะเร็งในตาจนได้จกตาออกข้างหนึ่ง แปลกอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง หมู่บ้านนี่มีแต่คนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทั้งนั้นเลย ตั้งแต่ข้อยมาอยู่นี่ 5 ปีกว่านี่ เป็น 10 แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ที่ข้อยรู้จักนี่ แล้วก็มีตั้งแต่คนที่พ่อใหญ่รู้จักเพิ่นทั้งนั้นเลยที่เสียชีวิต ตอนนี้นะก็มีอีกคนป่วยคนหนึ่งห่างบ้านไปนี่ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งคือกัน นี่แหละค่ะพี่น้อง โรคร้าย เฮาก็บ่รู้นะคะว่าเฮาสิป่วยเป็นโรคอิหยัง เพราะฉะนั้นเฮาก็หันมาป้องกันด้วยการออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ กินอาหารเพื่อสุขภาพ กินผักผลไม้เป็นประจำนะคะ แล้วก็คิดบวกนะคะ เฮ็ดชีวิต เฮ็ดร่างกายให้มีความสุข สดชื่น ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าเศร้าอย่าหมอง เพราะว่าคันเฮาเครียด เฮาเศร้า เฮาหมอง เฮาสิเฮ็ดให้โรคภัยน่ะเข้ามาหาเฮาง่าย เพราะร่างกายเฮาอ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องหันมาออกกำลังกายนะคะพี่น้อง เพื่อสิได้ป้องกันโรค ตอนนี้โควิดก็ระบาด คนตายด้วยโควิดก็มื้อละ 100 200 นะคะ มีตั้งแต่โรคร้าย มีแต่แนว ทุกอย่างมีแต่แนวน่ากลัวนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ ป้องกัน แล้วก็รักษาตัวเองนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ข้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ